สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาตอบคำถามกันสักสิบข้อนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีคำถามถามกันเข้ามามากมายนะครับจนตอบไม่ไหวผมก็เลยให้ทางทีมงานคัดคำตอบมานะครับอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ข้อแล้วผมก็มาคัดอีกทีหนึ่งนะครับให้เหลือประมาณสิบข้อนะครับคลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะครับเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะครับขออนุญาตใส่แว่นนะครับตอนนี้อายุใกล้จะห้าสิบแล้วสายตายาวมากนะครับข้อที่หนึ่งใช้แอปมือถือจับความเร็วตัวไหนผมก็จะเป็น Android นะครับ Android ก็เข้าไปที่ Play Store ก่อนเลยนะครับ keyword คำว่า Speed เว้นวรรค จี พี เอส ก็ได้นะครับหรือว่าใครจะใช้คำอื่นๆก็ได้ผมลองคำนี้นะครับกดค้นหาและก็เลื่อนหานะครับตัวเลขหกเก้านะครับก็เลื่อนไปพอสมควรหกเก้าเป็นสีฟ้าๆนะครับคลิกเข้าไปดูนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับแทบจะทุกคลิปเลยนะครับนะครับซึ่งตัวใหญ่ๆข้างบนนี่ก็คือ speed หรือว่าความเร็วนะครับที่เรากำลังใช้งานอยู่หรือว่ากำลังบิดอยู่ณขณะนั้นนะครับแล้วก็ตัวตรงกลางครับ distance ก็คือระยะทางที่เราวิ่งไป maximum speed ก็คือความเร็วสูงสุดที่เราทำได้นะครับซึ่งแอปนี้ก็เป็นแอปฟรีนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยอาจจะมีโฆษณาบ้างนะครับแต่ว่าผมก็ใช้ตัวเสียตังค์นะครับตัวเสียตังค์จากตอนแรกเป็นสีฟ้านะครับพอเสียตังค์ไปก็เป็นเลขหกสิบเก้าสีเหลืองนะครับก็จะใช้งานได้แบบไม่มีโฆษณาแล้วก็มีลูกเล่นต่างๆเพิ่มเติมเข้ามานะครับแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรเท่าไหร่ก็จะใช้เพียงเท่านี้นะครับแต่ว่าเราก็อุดหนุนเข้าสักหน่อยนะครับซึ่งหน้าตาก็เหมือนเหมือนกันนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับเหมือนกันเลยอาจจะไม่จำเป็นต้องเสียตังค์นะครับใช้ตัวฟรีกันก็ได้นะครับอันนี้ก็คือตัวที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับแล้วคนก็ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะจนตอบไม่หมดนะครับสำหรับแอปตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานดีตัวเลขใหญ่ชัดเจนดีนะครับไปกันข้อที่สองหัวชาร์จ เอ ซี ใช้กับทุกรุ่นทุกยี่ห้อไหมครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่ถามกันมานะครับหัวชาร์จ เอ ซี หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับที่ถามกันเข้ามานะครับแบบนี้ใช้ได้กับทุกรุ่นยี่ห้อไหมต้องบอกว่าใช้ได้กับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือว่าจักรยานไฟฟ้าทุกรุ่นนะครับถ้าจะให้มองเห็นภาพง่ายๆตัวนี้ก็เปรียบเหมือนกับปลั๊กไฟบ้านแล้วกันนะครับปลั๊กไฟบ้านที่ติดอยู่บนผนังหรือว่าปลั๊กพ่วงก็ได้นะครับแล้วเราก็จะต้องนำที่ชาร์จของรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่าจักรยานไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านำมาเสียบที่จุดนี้นะครับที่จุดนี้นะครับส่วนด้านนี้ก็เสียบกับหัว เอ ซี Type ทู ของสถานีชาร์จนะครับนี่นะครับหัวเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ ฉะนั้นแล้วเราจะต้องมีหัวแปลงตัวนี้นะครับและก็จะต้องมีที่ชาร์จของรถคันนั้นๆด้วยนะครับไม่ใช่นำจักรยานไฟฟ้าหรือว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาชาร์จกับหัวนี่โดยที่ไม่มีที่ชาร์จนะครับจะต้องมีที่ชาร์จด้วยนะครับหัวแปลงตัวนี้ก็เลยใช้กับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้ทุกรุ่นนะครับแต่ว่า การที่เราจะชาร์จกับสถานีนะครับ เราจะต้องเช็คดูก่อนว่าสถานีนั้นๆ มีหัว เอ ซี Type ทู ด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีหลายสถานีที่เขามีเฉพาะ ดี ซี ซึ่งเป็นกระแสชาร์จที่สูงมากๆนะครับ แต่ว่าเขาไม่มี เอ ซี เราก็จะไม่สามารถชาร์จที่สถานีนั้นได้นะครับ ต้องเช็คในแอปดูก่อนว่ามีหัว เอ ซี Type ทู ด้วยหรือเปล่านะครับ แล้วก็ว่างหรือเปล่านะครับ เราถึงจะเข้าไปชาร์จได้นะครับ ข้อที่สาม ถ้าเพิ่มแบตสองลูกระยะทางจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าใช่ไหม ถ้าเพิ่มแบตเป็นสองลูกนะครับ อย่างเช่นแบตตะกั่วหรือว่าแบตลิเธียม เพิ่มในขณะที่จำนวน เอ เอช หรือว่า แอมป์ อาวร์ เท่ากันนะครับ ระยะทางก็จะเพิ่มเป็นสองเท่า แต่ว่าจะต้องเป็นการต่อแบบขนานนะครับ หรือว่าใช้ทีละลูกก็ได้นะครับ ไม่ใช่การต่ออนุกรมนะครับ ถ้าอนุกรมจะเป็นการเพิ่มโวลต์นะครับ ฉะนั้นเราจะต้องต่อแบบขนานจากสองลูกรวมเป็นหนึ่งลูกนะครับ จากลูกเล็กก็เป็นลูกใหญ่ ถึงจะเพิ่มระยะทางได้สองเท่านะครับ ข้อที่สี่ regen ได้ไหม น่าจะหมายถึงล้อสามารถปั่นไฟคืนกลับเข้าแบตเตอรี่ได้หรือเปล่า เท่าที่ผมเคยทดสอบส่วนใหญ่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจักรยานไฟฟ้าหรือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เวลาที่แบตหมดนะครับ ผมก็มักจะลองทดสอบปั่นดูนะครับ ถ้าเป็นจักรยานแม่บ้านก็ปั่นดู ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ จากที่วิ่งแทบไม่ได้แล้วก็ไปต่อได้อีกหลายร้อยเมตรนะครับ แต่ก็อาจจะปั่นไปเป็นกิโลนะครับ หรือว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ตอนที่แบตตัดไปนะครับ แล้วก็ไม่สามารถวิ่งต่อไปได้ หรือเราพยายามต่อแล้วก็พยายามบิดก็อาจจะได้แค่สัก สิบถึงยี่สิบ เมตรก็ตัดไปอีกนะครับ ผมก็ลองลากจูงนะครับ พอล้อหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่เราไม่ได้บิดคันเร่งเพราะว่าเครื่องดับไปแล้วนะครับ ก็เหมือนกับว่าจะมีกระแสไฟปั่นกลับเข้าไปที่แบตเตอรี่อีกนะครับ ผมก็ลองเปิดเครื่องแล้วก็ลองบิดไปต่อ ก็สามารถไปได้ไกลพอสมควรนะครับ ก็เลยทำให้ผมคิดว่าในหลายๆคันนะครับ ส่วนใหญ่เลยล้อจะสามารถ regen หรือว่านำไฟปั่นกลับเข้าไปที่แบตเตอรี่ได้นะครับ แต่อาจจะไม่ทุกคันนะครับ ขึ้นอยู่กับกล่องควบคุมด้วยนะครับ ว่ามีระบบนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนใหญ่จะได้นะครับ ข้อที่ห้า อายุแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่เราจะแยกง่ายๆนะครับเป็นสองประเภทคือแบตตะกั่วกับแบตลิเธียม ถ้าเป็นแบตตะกั่วประมาณปีกว่า สอง ปีกว่านะครับ ถ้าเป็นแบตลิเธียมเพิ่มอีกสองเท่าเลยครับ ประมาณ สามถึงห้า ปี หก ปี เจ็ด ปีได้เลยนะครับ ส่วนแบตตะกั่วอาจจะอายุสั้นเพียงไม่กี่เดือนก็ได้นะครับ ถ้าเราดูแลและใช้งานไม่ถูกวิธีอ่าอย่างเช่น ปล่อยให้แบตหมดบ่อยๆนะครับ วิ่งจนหมดเกลี้ยงบ่อยๆนะครับ แบตก็จะเสื่อมไวมาก หรือว่าปล่อยให้แบตหมดเกลี้ยงแล้วหมดไปแบบนานๆหลายๆเดือนนะครับ อันนั้นอาจจะพังได้เลยนะครับ แม้กระทั่งเป็นแบตที่เพิ่งจะซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับ ฉะนั้นอายุการใช้งานของแบตตะกั่วจะถึงหนึ่งปีกว่าหรือว่าสองปีกว่าหรือเปล่าอยู่ที่ผู้ใช้งานนะครับ เราควรจะขยันหมั่นชาร์จให้เต็ม บ่อยๆสำหรับแบตตะกั่วนะครับวิ่งไปโลสองโลรีบกลับมาชาร์จเลยนะครับวิ่งไป สี่ห้า โลกลับมาก็อาจจะทิ้งรถไว้สักพักนึงครับแล้วก็รีบชาร์จเพราะว่าแบตยังร้อนอยู่นะครับเรียกว่าแบตตะกั่วต้องการอะไรที่แบตเต็มตลอดและก็ไม่หมดบ่อยๆไม่เหลือน้อยมากๆนะครับส่วนแบตลิเธียมค่อนข้างจะตรงข้ามกันเลยนะครับแบตลิเธียมไม่ได้ชอบอะไรแบบเต็มบ่อยๆแบตตะกั่วชอบนะครับแบตลิเธียมไม่ค่อยชอบแบตลิเธียมถ้าชาร์จเต็มก็รีบใช้เลยนะครับเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกวันสองวันก็ควรจะนำไปใช้งานเลยนะครับส่วนเวลาจะเก็บไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับก็ปล่อยให้ลดลงมาเหลือ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เก็บไม่ต้องชาร์จเต็มแล้วเก็บนะครับจะตรงข้ามกับแบตตะกั่วอยู่หลายจุดเลยนะครับส่วนเวลาที่เราไม่ได้ขับนานๆแล้วเนี่ยเราก็อาจจะปล่อยแบตเหลือสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและเราค่อยมาใช้อีกทีนึงก็อีกประมาณสักเดือนสองเดือนก็ได้นะครับเพราะว่าแบตลิเธียมโวลต์ค่อนข้างแข็งจะลงช้ากว่าแบตตะกั่วนะครับแบตตะกั่วลดลงทุกวันทุกวันเลยลงค่อนข้างจะเร็วเราก็ต้องคอยเติมเข้าไปให้เต็มอยู่ตลอดนะครับจะตรงข้ามกันนะครับคราวนี้อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ตะกั่วกับลิเธียมก็จะแตกต่างกันพอสมควรพูดง่ายๆนะครับถ้าดูแลไม่ดีนะครับแบตตะกั่วพังง่ายมากนะครับแบตลิเธียมดูแลง่ายกว่าไม่ยุ่งยากปล่อยทิ้งไว้นานๆแบตไม่ลดเยอะอายุการใช้งานยาวนานกว่านะครับแต่ราคาก็แพงกว่าด้วยนะครับผ่านน้ำท่วมสูงแค่ไหนสำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือจักรยานไฟฟ้านะครับส่วนใหญ่ก็ประมาณครึ่งล้อไม่ให้เกินครึ่งล้อแต่คราวนี้มันมีปัญหาเรื่องของอายุการใช้งานนะครับแล้วก็ซีลรอบๆขอบล้อนะครับถ้าซีลยางเริ่มเสื่อมแล้วอันนี้ไม่ว่าจะเป็นรถเก่าหรือว่ารถใหม่ใช้งานมาไม่นานนะครับหรือว่าซีลมาไม่ดีพอรถใหม่ก็น้ำเข้าได้นะครับแม้จะลุยท่วมแค่ประมาณแค่นี้นะครับก็เข้าตามขอบล้อได้นะครับทำให้ขดลวดต่างๆเกิดสนิมได้ล้อมีปัญหาได้นะครับฉะนั้นซึ่งถ้าจะให้บอกว่าลุยน้ำได้สูงแค่ไหนไม่สามารถตอบได้นะครับลุยเตี้ยๆก็เข้าขอบล้อได้ลุยนานๆลุยบ่อยๆนะครับก็มีโอกาสพังได้เหมือนกันสิ่งที่ดีที่สุดนะครับนั่นก็คือเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับไม่ควรไปลุยเลยนะครับหรือถ้าใครจำเป็นต้องลุยบ่อยๆหรือลุยแน่ๆนะครับเจอน้ำท่วมบ่อยๆก็ควรจะตรวจสอบซีลยางของล้อให้ดีๆนะครับว่าป้องกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงนะครับอาจจะมีการแกะมอเตอร์ออกมาแล้วก็ซีลรอบๆใหม่เลยนะครับใช้กาวยางหรือซิลิโคนที่มีคุณภาพสูงในการซีลนะครับอันนั้นก็ค่อนข้างจะป้องกันได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับข้อที่เจ็ดจดทะเบียนได้ไหมอันนี้คือต้องไปถามกับทางร้านค้านะครับว่าแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์สามารถจดทะเบียนได้หรือเปล่านะครับซึ่งส่วนใหญ่นะตอนนี้นะครับก็จดทะเบียนกันได้หลายรุ่นหลายยี่ห้อกันแล้วนะครับก่อนที่จะซื้ออันดับแรกนะครับถามกับทางร้านก่อนเลยว่าจดได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าการที่เราจะออกไปวิ่งบนถนนใหญ่นะครับเราจะต้องมีทะเบียนนะครับถึงจะถูกต้องตามกฎหมายและก็ต้องมีพรบและป้ายภาษีด้วยนะครับเวลาที่เราโดนด่านอะไรก็จะไม่มีปัญหานะครับและที่สำคัญนะครับรถที่มีทะเบียนสามารถทำประกันภัยได้นะครับก็คุ้มครองได้ด้วยนะครับสำหรับทะเบียนก็ถือว่าสำคัญมากๆนะครับข้อที่แปดล้างรถได้ไหม ก็ต้องบอกว่าล้างได้นะครับผมก็เคยทำคลิปให้ดูกันแล้วนะครับลองกลับไปดูกันได้นะครับสามารถล้างได้ซึ่งเราจะต้องดูนะครับว่าจุดไหนที่บอบบางอย่างเช่นจุดที่เป็นจุดต่อของขั้วสายไฟต่างๆหรือว่ากล่องควบคุมหรือว่าตามล้อตามขอบมอเตอร์พวกนี้ก็ไม่ควรจะไปอัดฉีดน้ำแรงๆนะครับฉีดเบาๆพอได้นะครับแต่อย่าอัดไปบริเวณกล่องควบคุมนะครับอัดย้อนขึ้นไปนะครับให้น้ำกระเด็นขึ้นไปแบบนั้นไม่ดีนะครับส่วนอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับพวกสายไฟต่างๆนะครับก็สามารถฉีดได้ตามปกติเหมือนรถน้ำมันทั่วไปนะครับฉีดได้เต็มที่เลยนะครับหรือว่าจะลุยฝนตกไม่หนักก็ลุยได้นะครับไม่มีปัญหานะครับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าก็สามารถล้างได้นะครับข้อที่เก้าไม่ค่อยได้ใช้กี่วันถึงกระตุ้นแบตเมื่อสักครู่ก็ตอบไปแล้วนะครับในหัวข้อเดียวกับเรื่องของแบตเตอรี่นะครับก็จะทวนให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับถ้าสำหรับแบตตะกั่วนะครับประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันใช้ไม่ใช้ต้องชาร์จชาร์จให้เต็มอายุแบตถึงจะยืนยาวนะครับจากที่ผมเคยทดลองกับจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านนะครับผมชาร์จแทบทุกอาทิตย์เลยนะครับเป็นเวลาสองปีแม้จะจอดเฉยๆก็ตามนะครับผมก็จะมักจะขยันชาร์จเข้าไปกินไฟไม่เยอะนะครับเพราะว่าแบตมันก็ไม่ได้ลดลงไปเยอะแต่เราพยายามกระตุ้นให้เต็มตลอดนะครับคันนั้นก็เลยยังวิ่งได้ประมาณ ยี่สิบกิโลได้อยู่นะครับจากที่แบตใหม่ๆก็ประมาณห้าสิบโลซึ่งจริงๆแล้วแบตสองปีนี่น่าจะพังไปแล้วแต่ว่าผมลองกระตุ้นดูตลอดเวลานะครับไม่เคยปล่อยให้แบตหมดหรือว่าแบตต่ำมากๆนะครับก็ยังวิ่งได้ไกลอยู่แต่ว่าแรงบิดต่างๆไม่ค่อยดีแล้วนะครับอัตราเร่งก็จะเริ่มอืดลงไปพอสมควรแต่ยังใช้งานได้อยู่แต่ถ้าเราไม่ขยันชาร์จนะครับผ่านพ้นไปสองปีอาจจะวิ่งได้แค่กิโลเดียวนะครับหรือว่าอาจจะวิ่งไม่ออกแล้วนะครับฉะนั้นถ้าเราขยันชาร์จบ่อยๆก็ถือว่าดีสำหรับแบตตะกั่วส่วนแบตลิเธียมก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับไม่ต้องกระตุ้นบ่อยนะครับแบตลิเธียมโวลต์ตกลงอย่างช้าๆทีละนิดเท่านั้นเดือนหนึ่งกระตุ้นทีก็ได้นะครับสองเดือนกระตุ้นทีก็ได้อันนี้คือแบตลิเธียมคุณภาพทั่วไปนะครับไม่ใช่แบบเกรดล่างๆหรือแบตที่คุณภาพไม่ดีนะครับบางลูกนะครับผมปล่อยไว้สามเดือนมากระตุ้นทีแบตก็แทบไม่ลดนะครับหรือเราจะเอามิเตอร์มาเช็คไฟก่อนก็ได้นะครับว่าไฟลดลงไปเยอะหรือเปล่าถ้าลดลงไปเยอะแล้วก็ควรกระตุ้นนะครับอย่างเช่นแบตสี่สิบแปดโวลต์นะครับถ้าเราชาร์จเต็มก็อยู่ประมาณสักห้าสิบสามโวลต์ห้าสิบสี่โวลต์ถ้าลดลงมาเหลือสี่สิบหกโวลต์นี่ถือว่าต่ำแล้วนะครับอันนี้คือแบตที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับเราก็ควรกระตุ้นเข้าไปนะครับข้อที่สิบแบตตะกั่วกับแบตลิเธียมอันไหนดีกว่ากันนะครับถ้าจะให้บอกว่าแบตตะกั่วกับแบตลิเธียมอันไหนขายดีกว่ากันต้องบอกว่าแบตตะกั่วขายดีกว่านะครับเพราะด้วยเรื่องของราคาเป็นหลักนะครับแบตตะกั่วราคาถูกกว่าโอกาสที่คนจะซื้อมากกว่าเพราะว่าผู้ใช้งานส่วนใหญ่นะครับที่ยังไม่เคยใช้รถไฟฟ้าต่างๆก็ไม่อยากจะซื้อแพงนะครับอยากจะลองมาใช้ดูก่อนว่ามันดีหรือเปล่าจะถูกใจหรือเปล่าก็เลยทำให้แบตตะกั่วขายดีกว่าแบตลิเธียมเยอะมากๆนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าในครั้งแรกที่เราอยากจะทดลองรถไฟฟ้าต่างๆเราก็อยากจะซื้อรถที่ราคาถูกและพอเรา ใช้แล้วติดใจในความเงียบติดใจในเรื่องของกำลังของมอเตอร์ที่ให้แรงบิดที่ดีนะครับเราก็ใช้ไปสักพักหนึ่งก่อนให้แบตตะกั่วเสื่อมเราค่อยเปลี่ยนเป็นแบตลิเธียมก็ได้นะครับเพราะว่าแบตลิเธียมมีราคาสูงกว่าแบตตะกั่วพอสมควรอย่างเช่นจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านนะครับถ้าเป็นแบตตะกั่วก็คันละประมาณ หกพัน กว่าบาทพอเป็นแบตลิเธียมปุ๊บหมื่นกว่าเลยนะครับ หมื่นสอง หมื่นสาม หมื่นห้าเลยนะครับก็เลยทำให้ผู้ซื้อลังเลนะครับที่จะเอาแบตลิเธียมดีหรือแบตตะกั่วดีนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็เอามาลองใช้ดูก่อนเอาแบตตะกั่วก็พอนะครับก็เลยทำให้แบตตะกั่วขายดีกว่าแต่แบตลิเธียมใช้งานได้ดีกว่าเยอะเลยนะครับเรียกว่าเยอะเลยแม้จะจ่ายแพงกว่าแบตลิเธียมดูแลรักษาง่ายกว่าอย่างที่บอกไปนะครับไม่ต้องมาคอยชาร์จบ่อยๆแต่ราคาก็สูงกว่าพอสมควรนะครับฉะนั้นถ้าจะถามว่าให้เลือกแบตตะกั่วหรือแบตลิเธียมดีกว่ากันอันนี้แล้วแต่งบแล้วแต่ผู้ใช้งานเลยนะครับว่าอยากจะแค่ลองใช้ดูก่อนหรือเปล่าหรือว่าอยากจะใช้ไปนานๆเลยนะครับถ้าอยากใช้นานๆเรื่องของความคุ้มค่าผมแนะนำให้ไปแบตลิเธียมเลยแพงกว่าแต่ดีกว่าคุ้มค่ากว่าตะกั่วถูกกว่าแต่อายุการใช้งานสั้นกว่านะครับดูแลรักษายากกว่าอันนี้ก็แล้วแต่ผู้ซื้อนะครับว่าจะเลือกแบบไหนนะครับก็ครบไปแล้วนะครับสำหรับสิบคำถามนะครับที่ผมได้เลือกมาตอบนะครับซึ่งก็มีคำถามอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ผมไม่สามารถตอบทันนะครับเพราะว่ามีทั้งคลิปเก่าคลิปใหม่มีคนถามกันเข้ามานะครับแล้วผมก็ไม่ได้เห็นคนถามทุกคอมเมนต์นะครับเพราะว่าการแจ้งเตือนนี่ไม่ได้มาแจ้งเตือนทุกคนนะครับวันหนึ่งมีคำถามมา สี่ห้าสิบ คำถามอาจจะแจ้งแค่คำถามสองคำถามและผมเองก็ไม่ค่อยมีเวลาส่วนหนึ่งนะครับก็จะต้องถ่ายคลิปด้วยตัดต่อคลิปคิดคอนเทนต์สารพัดนะครับแล้วก็ออกเดินทางต่างๆก็อาจจะไม่สามารถตอบได้ทุกคำถามนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับก็ไว้คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมก็จะเลือกคำถามที่น่าสนใจนะครับมาตอบให้ทุกคนได้ฟังกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ